สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวอันจะแนะนำเพื่อนๆสำหรับวิธีการทำซิปกางเกงด้านหน้านะคะ คืออันนี้จะเป็นโครงของกางเกงที่เราค่ะได้ทำเอาไว้แล้วเนาะ ใครที่ยังไม่ได้ทำโครงกางเกงนะคะ ก็ต้องไปทำโครงให้เสร็จเรียบร้อยก่อน เดี๋ยวอันจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะสำหรับวิธีการทำโครงกางเกงแบบนี้ พอหลังจากนั้นค่ะเราได้โครงกางเกงมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ในส่วนของฝั่งที่เราค่ะจะเย็บซิปนะคะ ที่เราจะตีเป็นเส้นโค้งค่ะ มันจะอยู่ในส่วนของฝั่งขวามือนะคะ คือ pattern เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดคือ 3 ชิ้นนะคะเพื่อนๆ คือเป็นชิ้นที่เราค่ะจะต้องเอามาโค้งในส่วนที่เป็นโค้งๆแบบนี้ แล้วก็จะมีส่วนที่ซ้อนอยู่ด้านใน 1 ชิ้น แล้วก็ซ้อนอยู่ฝั่งที่เป็นตรงข้ามของฝั่งที่เราจะรูดขึ้นนะคะ 1 ชิ้นนะคะ นั่นหมายความว่า pattern จะมีอยู่ทั้งหมด 3 ชิ้น โอเค เดี๋ยวเรามาทำ pattern ชิ้นแรกกันก่อน ในส่วนของชิ้นแรกเนี่ย ก็คือมันจะอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมที่เราจะต้องเดินเส้นเย็บค่ะ ให้เพื่อนๆนะวัดออกมานะคะ จากจุดกึ่งกลางค่ะ อยู่ที่ประมาณ 3 เซนนะคะเพื่อนๆ อันนี้เดี๋ยวอันจะขอกะเอาคร่าวๆนะคะ เพราะว่า pattern นี้เป็น pattern แบบไซส์ย่อนะคะ วัดลงมาแบบนี้ได้เลยค่ะ วัดจากตรงนี้นะคะ ออกไปค่ะ 3 เซน 3 เซนนะคะ ในส่วนของความยาวเนี่ยก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆน่ะอยากจะได้ซิปยาวที่เท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่เนาะ แล้วจากนั้นค่ะก็ให้เราขีดนะคะ เป็นเส้นตรงค่ะแบบนี้ ต่อจากนั้นค่ะก็ให้เราโค้งนะคะ ในส่วนนี้นะคะ โค้งค่ะให้มันเป็นแบบมนๆนะคะ แค่นี้นะคะเพื่อนๆ 3 เซนแล้วก็โค้งแบบนี้ใช่ไหม อันนี้คือ pattern ชิ้นที่ 1 ของเรานะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ เดี๋ยวอันขออนุญาตก๊อปก่อนนะคะ จะได้แบบมันได้ pattern ที่มันเป๊ะเนาะ ต่อจากนั้นนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวอันค่ะจะใช้กระดาษ Copy นะคะ ในการ Copy เนาะ เพื่อให้ได้เส้นที่มันตรงกันกับด้านบนเป๊ะนะคะ นี่ค่ะอันก็จะใช้กระดาษ Copy ค่ะ วางทับแบบนี้ก่อน แล้วก็เอากางเกงค่ะ เอามาวางแบบนี้เนาะ มันก็จะกลิ้งนะคะเพื่อนๆ กลิ้งแบบนี้เลย นี่ค่ะ อันก็จะได้มาแบบนี้เรียบร้อยนะคะ แล้วต่อจากนั้นค่ะ อันนี้คือแพทเทิร์นที่เราจะทำออกมานะคะ คือชิ้นนี้ ก็ตัดได้เลยค่ะเพื่อนๆ ตัดออกมาก่อน ที่เราค่ะจะจำเป็นจะต้องทำแพทเทิร์นชิ้นนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเรานะคะจะต้องเอาในส่วนนี้ค่ะมาวางซ้อนด้านบนนะคะ แล้วก็ขีดค่ะ ขีดสำหรับเป็นแนวเส้นในการที่เราจะเย็บนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆจะได้แบบนี้เนาะ อันนี้เดี๋ยวเราจะไปวาง บนผ้านะคะเพื่อนๆหลังจากที่เราตัดแพทเทิร์นออกมา เราไปวางบนผ้า แล้วเราก็เดินเส้นเย็บค่ะ มันก็จะได้ออกมาหน้าตาแบบนี้เนาะ เนี่ยค่ะ เอามาวางเป็นไกด์อะค่ะ ตัวเนี้ยวางเป็น guideline เฉยๆนะคะ แล้วก็ต่อจากนั้นค่ะ เดี๋ยวเราจะทำในส่วนของใต้ซิปนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าเราจะใช้ตัวเนี้ย สำหรับมาวางนะคะ เพื่อให้รู้ว่าความกว้างมันจะอยู่ประมาณแค่ไหน ให้เพื่อนๆค่ะ วัดจากในส่วนของของเดิมตรงนี้เนาะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวอันขอขีดไว้ก่อน จะได้แบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็จากนั้นค่ะ วัดนะคะ ออกมาจากของเดิมค่ะ ออกมาจากของเดิมประมาณอย่างนี้นะคะ ออกมาอยู่ที่ข้างละ1เซนนะคะเพื่อนๆ ด้านละ1เซนนะคะ 2ฝั่ง แบบนี้นะ ด้านละ1เซนค่ะ แล้วก็ความยาวตรงนี้ค่ะ เราจะให้ยาวกว่าอันนี้1นิ้วนะคะเพื่อนๆ มันก็จะอยู่ประมาณเท่านี้ แล้วก็จากนั้นค่ะ วัดนะคะ ออกมาค่ะ ตามแนวเลยที่เราได้ขีดเอาไว้นะคะ ในส่วนของตรงปลายตรงนี้นะคะเพื่อนๆ ให้วัดเข้าไปนะคะ ข้างละ1เซนนะคะเพื่อนๆ ข้างละ1เซนก็จะได้แบบนี้เนาะ แล้วก็จากนั้นขีดเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ อันนี้ก็คือจะอยู่ฝั่งใต้ซิปนะคะ ใต้ซิป เดี๋ยวอันขอตัดไว้ก่อน สำหรับคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวอันก็จะ แนะนำวิธีการทำแพทเทิร์นไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยววิธีการเย็บอะค่ะ เดี๋ยวอันจะแนะนำในคลิปหน้าเนาะ เพราะว่าบางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าพอหลังจากทำเสร็จแล้วเนี่ย มันจะเย็บยังไงนะคะ ให้มันได้ออกมาเป็นตัวกางเกงนะคะ ที่เป็นซิปหน้า โอเคค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือ เป็นฝั่งที่อยู่ใต้ซิปนะคะ เนี่ยค่ะ มันจะ ถูกซ้อนอยู่นะคะ อันนี้อยู่ใต้ซิปใช่ไหม จะอยู่แบบนี้ นี่ค่ะ แล้วก็อันนี้จะอยู่ฝั่งด้านบนนะคะ ที่เราจะทำเป็นไกด์ไลน์เฉยๆ นี่นะคะ ก็จะได้แบบนี้ แล้วก็จากนั้นค่ะ ในฝั่งของตรงข้ามซิปนะคะเพื่อนๆ มันจะเป็นไซส์ที่เท่ากันกับตรงนี้นะคะ เท่ากันเลย แต่เราค่ะจะต้องพับนะคะ พับแบบนี้ นี่ค่ะ แล้วก็เอานี้ค่ะมาวางได้เลย ในส่วนของฝั่งตรงข้ามซิปเนี่ยมันก็จะใหญ่หน่อยนะคะ กางเกงที่มีซิปหน้าก็จะมีขั้นตอนที่มันเยอะกว่ากางเกงที่เป็นปกตินิดนึงเนาะ นี่นะคะเพื่อนๆก็จะได้ทั้งหมดคือ3ชิ้นนะคะ นี่ค่ะจะได้แบบนี้ นี่เนาะ อันนี้ค่ะก็คือจะอยู่ในส่วนนี้นะคะ ใต้ซิป จะอยู่แบบนี้เลย อันนี้คือจะอยู่ฝั่งตรงข้ามซิปนะคะ ก็จะถูกซ้อนค่ะ ถูกซ้อนค่ะออกมาแบบนี้ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีซิปนะคะ แทรกอยู่ตรงนี้ค่ะ อันนี้คือจะอยู่ด้านบน เดี๋ยวอันจะเอากางเกงมาให้กับเพื่อนๆได้ดูเนาะ เพื่อให้เพื่อนๆค่ะได้เห็นภาพนะ อันนี้พอดีว่ามันเป็นสีเดียวกันอะ เดี๋ยวหลายๆคนอาจจะงงนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ถ้ามีตัวแบบนะคะ เพื่อนๆอาจจะเห็นภาพที่มันชัดเจนมากขึ้นนะคะ โอเค นี่ค่ะเพื่อนๆ อันนี้คืออยู่ฝั่งซ้ายใช่ไหม ในส่วนที่เป็นกางเกงค่ะ ฝั่งซ้าย อันนี้คือฝั่งขวา เดี๋ยวเรามาดูฝั่งซ้ายกันก่อนนะคะ นี่ค่ะ ในส่วนของฝั่งซ้ายค่ะ จะเป็นแบบนี้ นี่นะคะ อันนี้ค่ะ คือฝั่งที่อยู่ใต้ซิปใช่ไหมคะ คือตรงส่วนนี้ นี่นะคะ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ตรงนี้นะ เนี่ย เวลาที่เราค่ะเย็บเนี่ย อันนี้คือจะอยู่ข้างล่าง แล้วก็จะมีซิปใช่ไหมคะ อันนี้คือด้านบนนะ เนี่ยค่ะ นี่คือด้านบน อันนี้คือเราก็จะมีซิปแทรกตรงกลางใช่ไหมคะ อันนี้ก็คืออยู่ใต้ซิป ฝั่งตรงข้าม โอเคนะคะ อันนี้คือฝั่งนี้ แล้วก็ในส่วนของฝั่งนี้ค่ะ เนี่ย ตรงนี้นะคะ ที่เราทำโค้งเนี่ยค่ะ เวลาที่เราค่ะเอาผ้าเนี่ย มันเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะเพื่อนๆ ให้เอาเนี่ยค่ะวางเป็นไกด์ไลน์นะคะ แล้วก็ขีดค่ะ ขีดที่ผ้าเลย แล้วก็จากนั้นเราก็ค่อยเดินเส้นเย็บนะคะ ในส่วนของฝั่งนี้ค่ะ ก็จะมีอยู่2ชิ้น อันนี้คือชิ้นของกางเกงฝั่งขวาใช่ไหม แล้วพอเพื่อนๆค่ะพลิกมาเนี่ยค่ะ จะเห็นไหมคะว่ามันจะมีส่วนนี้ที่เป็นผ้าค่ะ 1ชิ้น ทับซ้อนอยู่ด้านใน ก็คือมันจะถูกซ้อนอยู่แบบนี้นะคะ วิธีการเย็บเนี่ยเรานะคะจะเอาผ้าเนี้ย แบบนี้เนาะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ เราจะต้องเอาชิ้นเนี้ย เย็บก่อนนะคะ เย็บก่อน พอเราเย็บเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะ ตลบกลับไปด้านในแบบนี้นะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ พอตลบกลับไปด้านในเสร็จแล้วเนี่ย เพื่อนๆจะเห็นว่าเนี่ยเห็นปะ มันจะมีรอยเย็บอยู่ เนี่ยค่ะ มันก็คือชิ้นเนี้ย จะต้องถูกเดินเส้นเย็บแล้วก็พลิกกลับไปข้างใน พอพลิกกลับไปปุ๊บ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ จากนั้นนะคะ เราถึงจะเอาซิปค่ะ มาวางนะคะ ตรงกลางตรงนี้นะ เนี่ยค่ะ เห็นปะ ซิปมันจะอยู่ตรงกลางแบบนี้ เห็นปะ เนี่ยค่ะ มันก็จะได้แบบนี้ และอย่างที่บอกไปว่าสุดท้ายค่ะ เราก็จะต้องเอาเนี้ยมาวางเพื่อที่จะเป็น guideline เนาะ แล้วก็ขีดเส้น แล้วก็ถึงจะเดินเส้นเย็บค่ะ สำหรับขั้นตอนสุดท้ายนะคะ หลังจากที่เพื่อนๆค่ะได้เห็นวิธีการทำ pattern ซิปไปเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ย อันก็จะแนะนำวิธีการทำดีไซน์นะคะ ว่าอันทำยังไงเนาะ เพื่อให้ด้านหน้าค่ะ มันมีดีไซน์แบบโค้งแบบนี้นะคะ ก็คือ อันนะคะจะทำในส่วนของฝั่งซ้ายนะคะ ก็คือฝั่งที่ตรงข้ามซิปเนาะ คือฝั่งขวาเนี่ยมันจะเป็น pattern แบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ เรานะคะก็จะทำการแค่ปิดเกล็ดอย่างเดียวนะคะ ด้านบนนะ เพราะว่าจากของเดิมมันไม่มีเกล็ดใช่ไหมคะ ก็เราทำการปิดเกล็ดค่ะ แบบนี้เลย เดี๋ยวอันทำให้ดู นี่นะคะ กางเกงเนี่ยมันก็จะมีเป็นเกล็ดหน้าเกล็ดหลังอยู่แล้วเนาะ เนี่ยค่ะ มันจะเป็นเกล็ดแบบนี้ก็แค่ตัดนะคะเพื่อนๆ ตัดแบบนี้ แล้วก็ปิดเกล็ดเลยค่ะ เราจะทำการปิดเกล็ดแบบนี้ไปเลยนะคะ เพื่อนๆใน pattern นะ เนี่ยค่ะ เราก็จะทำแบบนี้นะ อันนี้คือ pattern ชิ้นหลังนะคะ ที่ทำให้ดูในส่วนของชิ้นหน้าเนี่ยอันก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ สำหรับกางเกงตัวนี้เนี่ยมันจะไม่มีขอบเอวนะคะ เพื่อนๆ อันจะเอาโครงเดิมค่ะ มาทำเป็นขอบเอวของเขาเลยนะคะ ก็เนี่ยค่ะ แล้วก็ต่อจากนั้นค่ะเพื่อนๆวัดออกมานะคะ จากในส่วนของด้านข้างค่ะ อันนี้คือชิ้นหน้านะคะ วัดจากในส่วนของด้านข้างค่ะ ตรงเนี้ย ลงมานะคะ อยู่ที่ประมาณ 2-3 นิ้วนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณเท่านี้ 2-3 นิ้ว อันนี้คือไม่ได้ fix นะคะ แล้วแต่เลยว่าเพื่อนๆอยากจะได้มัน slope อะไรมากน้อยแค่ไหน แล้วก็จากนั้นค่ะ ให้เพื่อนๆค่ะ วัดจากในส่วนตรงนี้นะคะ ลงมานะคะ ถ้าเกิดว่าอันนี้อยู่ที่ประมาณ 2-3 นิ้วใช่ไหมคะ ก็ให้ ออกมาจากของเดิมค่ะ บวกไป 1-2 นิ้วนะคะ ถ้าเกิดว่าอยู่ที่ 3 ก็ให้เป็น 5 นะคะ ตรงนี้นะ มันก็จะได้อยู่ที่ประมาณเท่านี้ แล้วก็จากนั้นค่ะ เราก็ขีดเส้นเลย สำหรับดีไซน์ตรงนี้ไม่ได้ fix เลยนะ อยากจะได้แบบขอบเอวแบบเล็กหรือว่ากว้างหน่อยก็แล้วแต่เลยค่ะ นี่นะคะ ก็จะได้แบบนี้ แล้วก็ต่อจากนั้นค่ะ ในส่วนนี้อันน่ะจะไม่ได้ ตัดผ้ามาต่อนะคะเพื่อนๆ แต่อันนะคะจะทำ pattern อีกหนึ่งชิ้นซ้อนอยู่ด้านบนนะคะ เดี๋ยวอันขอเปลี่ยนกระดาษหน่อยนะคะเพื่อนๆ อันนี้มันชิ้นเล็กไป นี่นะ ก็จะวางซ้อนแบบนี้ค่ะ แล้วก็จากนั้นค่ะขีดเลย ขีดตาม pattern ชิ้นบนนะคะ แบบนี้ นี่ค่ะ แล้วก็ขีดเลย แบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามองผิวเผินนะคะ เพื่อนๆอาจจะเห็นว่าอันน่ะ เหมือนกับตัดใช่ไหมคะ ตัดต่อแล้วก็แค่เอาสีหนึ่ง มาเย็บกับสีหนึ่งนะคะ แต่ความจริงไม่ใช่นะคะ อันใช้วิธีการทำ pattern เพื่อที่จะมา เย็บแบบนี้นะคะเพื่อนๆ วิธีการเย็บค่ะ ก็คือเราจะเย็บตรงขอบเอวใช่ปะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็เดินเส้นเย็บเลย แล้วก็ตลบกลับมาค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ pattern นะคะ ที่เป็นอีกหนึ่งสี เดี๋ยวอันขีดไว้ก่อน จะได้เห็นแบบ เพราะว่ามันเป็นแบบสีเดียวกันใช่ไหมคะ มันเป็นสีขาวเหมือนกันอาจจะมองไม่ชัด เนี่ยค่ะ อันนี้นะคะ เนี่ยพอมาวางมันก็จะได้แบบนี้เลย หลังจากที่เราค่ะเย็บขอบเอวใช่ไหม แล้วก็ตลบกลับมาค่ะ ก็จะได้แบบนี้ ตรงนี้อันก็จะเดินเส้นเย็บนะคะเพื่อนๆทั้งหมดเลยนะ อันนี้ก็จะพับทบค่ะ พับทบเข้าไปนะคะแบบนี้ ตรงบริเวณขอบค่ะ มันจะได้เรียบร้อย นี่แหละค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ก็เดินเส้นเย็บ โอเค อันนี้ก็คือเป็นขอบเอวด้านหน้านะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันต่อค่ะ ในส่วนของด้านหลังเนี่ย มันก็จะต้องรับกันกับด้านหน้านะคะเพื่อนๆ แต่ว่าด้านหลังเนี่ย ด้านหลังค่ะ เราก็จะทำการปิดเกล็ดแบบนี้เหมือนกันนะคะ แล้วก็จากนั้นค่ะ เอาชิ้นหน้าค่ะมาวัดทาบนะคะว่าขอบเอวด้านหน้าเนี้ยอยู่ที่แค่ไหน นี่นะคะ เราก็จะได้แบบนี้ เห็นปะนะคะ ให้มันเท่ากันนะ ไม่งั้นเดี๋ยวพอมันมาต่อกันค่ะ เส้นมันจะไม่สวยนะคะ นี่ค่ะ ในส่วนของด้านหลังเนี่ยก็คืออันจะไม่ได้ทำเป็นแบบเว้าลงมานะคะ แต่อันจะทำขอบเอวให้มันเท่ากัน ให้เพื่อนๆค่ะวัดนะคะว่าจากตรงนี้ ลงมาถึงตรงนี้ค่ะเท่าไหร่ เราก็ให้วัดนะคะไล่มานะเท่าๆกัน เนี่ยค่ะ ก็จะได้ประมาณเท่านี้ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ คืออันนี้ในส่วนของด้านหลังเนี่ยอันนะคะจะใช้วิธีการตัดต่อนะคะเพื่อนๆ จะไม่เหมือนกับด้านหน้านะที่เราค่ะจะพับทบลงมาใช่ไหม คือด้านหลังเนี่ยแล้วแต่นะเพื่อนๆจะใช้เทคนิคเดียวกันกับด้านหน้าแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะใช้อีกเทคนิคนึงก็คือตัดเลยค่ะ ตัดในแพทเทิร์นเลยนะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้เลย อันนี้เดี๋ยวอันแยกไว้ก่อน อันนี้คือ pattern ชิ้นด้านหน้าใช่ป่ะเนี่ยค่ะ ก็จะได้แบบนี้ เวลาที่เราตัดผ้านะคะ ก็ตัดออกมาเป็นชิ้นแยกแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นหลังที่เราค่ะจะต้อง แต่ว่าเพื่อนๆค่ะ ตรงนี้เพื่อนๆต้องเผื่อหน่อยนะคะ เผื่อรอบด้านนะคะ อยู่ที่ 0.5 นิ้วนะคะ ทั้งหมดเลย แล้วเดี๋ยวมันจะต้องมาถูกเย็บเชื่อมกันค่ะ ตรงจุดนี้ เนี่ยค่ะ จะต้องมาถูกเย็บเชื่อมก็จะเป็นอีกหนึ่งสีนะคะ คนละสีกันก็จะเป็นการเล่นสี แต่ว่าในส่วนนี้ pattern อันนี้ก็จะเป็น pattern แบบชิ้นเต็มนะ แต่ว่าอันนี้ค่ะเป็นอีกหนึ่งสีที่เราค่ะจะต้องตัดผ้าแล้วก็มาเย็บประกบนะคะ แล้วก็ตลบกลับมาค่ะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะคะ ทำให้กางเกงเราเนี่ยค่ะ ดูแบบมีสีสันมากขึ้นค่ะ ลองดูนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็ไม่น่าจะยากนะสำหรับมือใหม่อ่ะ อันว่าน่าจะทำได้ เพราะว่าถ้าเกิดแบบตามคลิปอันมาแบบหลายๆคลิปค่ะ ก็น่าจะแบบได้ทดลองฝีมือกันมาสักพักหนึ่งแล้ว ลองดูนะคะ